ค่ะ สวัสดีค่ะ นิตยาพิมพ์ละมาศค่ะ โรงเรียนฝึกอาชีพคลองเตยนะคะ วันนี้จะมาสอนการถักเปียห้าเส้นนะคะ อยู่ในวิชาเสริมสวยสตรีนะคะ นี่นะคะ จะมีเรียนม้วนแกนม้วนโล ดัดดิจิตอล แล้วก็ถักเปียนะคะ ตามนี้เลยค่ะ จะมีเปียสาม เปียสี่ เปียห้านะคะ เปียริบบิ้นด้วยค่ะ วันนี้จะมาสอนเปียห้าเส้นนะคะ วิธีการทำเปียห้าเส้น อุปกรณ์แล้วก็คือหัวหุ่นตุ๊กตา หวีสำหรับสางผมหวีโต้นะคะ แล้วก็หวีหางค่ะ ตามด้วยกิ๊บแบ่งค่ะ กิ๊บแบ่งหรือกิ๊บปักเป็ดนะคะ กิ๊บปักเป็ดพลาสติก แล้วก็ยางค่ะยาง วันนี้จะมาเริ่มห้าเส้นให้ดู โดยการแบ่งเป็นสีๆเลยค่ะ สำหรับผู้ที่ยังทำไม่เป็นจะได้ทำได้นะคะ จะมีให้ดูห้าเส้นห้าสีนะคะ อ่า สมมุติเลยค่ะ สมมุติเรื่องจริงค่ะ มาดูนะคะ เราจะแบ่งเป็นห้าเส้นของริบบิ้นก่อนนะคะ เริ่มจับที่สามเส้นค่ะ หนึ่งอยู่ซ้ายนะคะ หนึ่งทับสองทับเส้นม่วงนะคะ สามทับหนึ่งนะคะ ยกเส้นสองขึ้นนะคะ หยิบใหม่เส้นสี่ด้านซ้ายค่ะ จะได้สี่เส้นแบบนี้นะคะ แล้วเอานิ้วโป้งงัดขึ้นข้างขวานะคะ เส้นบนสุด แล้วหยิบเส้นห้าค่ะ เราจะได้ห้าเส้นแบบนี้นะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ สลับ นิ้วโป้งงัดเส้นบนสุด ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ เส้นบนสุด ไปนะคะ เส้นบนสุดเหมือนกันทางขวา ทางซ้าย ไล่มาเรื่อยๆเลยค่ะ จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ ข้างหนึ่งสอง ข้างไหนที่เป็นสามนะคะ ข้างสองมือขวาเนี่ยค่ะ ต้องจับรวมกัน แล้วก็นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับไว้นะคะ แล้วก็เอาเส้นบนสุดเนี่ยค่ะ ใส่นิ้วกลาง จะได้ห้าเส้นค่ะ หลังจากนั้นเช่นกัน ถ้านิ้ว ชี้กับนิ้วโป้ง ต้องจับเส้นกลาง เส้นที่สามไว้นะคะ สองเส้นแล้วก็จับรวม แล้วก็เอานิ้วโป้ง งัดขึ้นเลยค่ะ แล้วก็เอาเส้นริมสุด มาใส่ ข้างไหนที่เป็นสามนะคะ ให้เอานิ้วโป้งอีกข้างหนึ่งจับไว้ ส่วนเส้นบนสุดให้นิ้วกลางรับนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้คือวิธีการไขว้ห้าเส้นนะคะ แต่เดี๋ยวตอนสอนจะมาจับผมด้านข้างด้วยนะคะ เริ่มทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะ สลับไปเรื่อยๆเลยค่ะ จะได้ห้าเส้นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่กับผมบ้าง มาเริ่มจากถักผมนะคะ ขึ้นเป็น V จับสามนิ้วค่ะ สามนิ้วจับหวีนะคะ สองนิ้ว กางออกมา เสียบไปเลยค่ะ แบ่งให้ได้เท่าๆกันสามช่อแล้ว จับด้วยมือขวาค่ะ จับด้วยมือขวานะคะ นับเส้นซ้ายเป็นเส้นหนึ่งค่ะ หนึ่งทับสอง สามทับหนึ่ง หนึ่งทับสองนะคะ สามทับหนึ่งค่ะ ยกเส้นสองขึ้นนะคะ ใส่บนนิ้วโป้งค่ะ แล้ว ตัดข้าง เป็นเส้นที่สี่ค่ะ ได้ไหมคะ จับสอง สองเส้นให้คู่กันเลยนะคะ นิ้วโป้งนิ้วชี้จับเส้นกลางเอาไว้ แล้วก็จับใหม่เส้นห้า โอเคนะคะ ได้ห้าเส้นแล้วนะคะ ทีนี้มาทำให้ดูใหม่ถ้าเป็นยังไม่เข้าใจ อ่ะ เริ่มใหม่ให้ดูนะคะ จะเริ่มจับผมสามส่วนก่อนนะคะ บางคนมือใหม่ยังไม่เข้าใจว่าจะทำยังไงถึงจะได้ห้าเส้นนะคะ เราก็แบ่งผมเป็นห้าส่วนเลยนะคะ ส่วนที่จับอยู่นี้แบ่งให้เป็นสามส่วนนะคะ เช่นเดิมค่ะ สองนิ้ว สามนิ้วจับหวีนะคะ สองนิ้ว แบ่งผมค่ะ แบ่งให้ได้สามเส้นค่ะ เส้นหนึ่งอยู่ซ้าย สองกลางนะคะ สามก็คือเส้นขวาสุดนะคะ เส้นนี้ค่ะ หนึ่งทับสองค่ะ สามทับหนึ่งค่ะ ยกเส้นสองขึ้นค่ะ โดยพาดบนนิ้วโป้งนะคะ หยิบใหม่เส้นที่สี่ค่ะ หยิบใหม่เส้นที่สี่นะคะ พอได้สี่เส้นแล้วรวบไปเลยนะคะ นิ้วโป้งนิ้วชี้ของด้านซ้ายมือจับผมเส้นกลางไว้นะคะ เราเตรียมหยิบเส้นที่ห้านะคะ รวบมาได้ห้าเส้นแล้วนะคะ ห้าเส้นยังไงคะ ดูนะคะ ข้างซ้ายจะได้สามเส้น ข้างขวาจะได้สองเส้น ข้างขวาเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับเส้นกลางไว้นะคะ แล้วบิดเส้นบนนะคะ ของซ้ายมือมาใส่นิ้วกลางข้างขวาไว้นะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งข้างซ้ายจับเส้นกลางค่ะ แล้วก็บิดเส้นบนค่ะ เส้นบนของข้างขวามาใส่นิ้วกลางข้างซ้าย ทีนี้ข้างขวาก็เป็นสองเส้นนะคะ มีเส้นกลางใช่ไหมคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งของมือขวาจับเส้นกลางไว้เลยค่ะ ทีนี้ข้างซ้ายมีสองเส้นนะคะ เส้นบนค่ะ เอานิ้วชี้เกี่ยวมาเลยค่ะนะ เกี่ยวมาเลยค่ะ เกี่ยวมาใส่นิ้วกลางด้านขวานะคะ สลับไปอย่างนี้ค่ะ ได้ไหมคะ ทีนี้ข้างซ้ายก็จะเป็นสองแล้วนะคะ พอเป็นสองปุ๊บนิ้วชี้ นิ้ว นิ้วโป้งด้านซ้ายนะคะ จับเส้นกลางไว้ แล้วก็นิ้วชี้ด้านขวาบิด ผมจากด้านขวามาหาซ้าย นิ้วกลางข้างซ้ายนะคะ สลับเปลี่ยนกันไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือวิธีทำเปียห้าเส้น นะคะ สลับค่ะ สลับซ้าย สลับขวา ที่สำคัญต้องจับนิ้วชี้นิ้วโป้งต้องจับเส้นที่สามไว้นะคะ เส้นกลางนะคะ สลับไปเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้เรียกว่า เปียห้าเส้น แบบเส้นเดี่ยวนะคะ หรือเส้นเดียว แต่เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งครูจะสอนแบบหยิบเก็บข้างด้วย โอเคนะคะ ทีนี้เราก็รัดกิ๊บไว้เลยค่ะ อันนี้คือสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับถักถักเปียห้าเส้น ทีนี้ครูจะถักอีกข้างให้ดู โดยการหยิบสองข้างเลยค่ะ เก็บผมสองข้างนะคะ ข้างนี้ถนัดเนาะ ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ ค่ะ เริ่มตัดผมเป็นรูปตัว วี นะคะ สางผมให้สะอาดนะคะ วี นะคะ วี แบบนี้ค่ะ ซ้าย ขวา นะคะ แบบนี้เขาเรียกตัว วี นะคะ ตัว วี ค่ะ พอได้สามเส้น อพอได้ตัว วี แล้วก็แบ่งผมเป็นสามเส้นนะคะ มือจับเหมือนเดิมค่ะ สามนิ้ว จับ หวี สองนิ้วสำหรับแบ่งผมนะคะ ชี้กลาง แบ่งผมเลยค่ะ ให้ได้สามเส้นให้เท่าๆกันนะคะ เส้นหนึ่งอยู่ซ้ายค่ะ หนึ่งทับสอง สามทับหนึ่งนะคะ ยกเส้น สองขึ้นค่ะ หยิบใหม่เส้น สี่นะคะ ได้สี่เส้นแล้วนะคะ จับเส้นกลางไว้เลยค่ะ นิ้วโป้งนิ้วชี้มือซ้ายจับเส้นกลางไว้ค่ะ เส้นบน ใช้นิ้วชี้ ยกขึ้นเลยค่ะ ยกขึ้นมาพาด ข้างซ้ายไว้ก่อน หยิบใหม่เส้นที่ห้าค่ะ ได้แล้วนะคะห้าเส้นนะคะ โอเคไหมคะได้ห้าเส้นแล้วนะคะจับเส้นกลางไว้สองเส้นนี้รวบ นิ้วชี้นิ้วโป้งมือขวาจับไว้เลยนะคะ ส่วนนิ้วมือซ้ายเอานิ้วชี้งัดเลยค่ะงัดเส้นบนนะคะมาไว้ใส่นิ้วกลางด้านขวา สลับไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันไหนเป็นสองจับรวบค่ะนิ้วโป้งนิ้วชี้ทำงานนะคะ เส้นบนไหนอยู่เส้นบนรวบมาไว้นิ้วกลางของแต่ละข้างเลยค่ะ ค่อยๆทำค่ะ ใหม่ๆก็อาจจะยากนะคะพอทำไปทำมาเดี๋ยวก็ทำได้เองอะค่ะ อยู่ที่ความภาคเพียรความอดทนของเรา สลับไปเรื่อยๆนะคะ ซ้ายขวา อันไหนเป็นสองจับคู่นิ้วโป้งนิ้วชี้จับไว้ด้วยอันไหนเป็นเส้นบน ตักมาใส่นิ้วกลางของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ หวีสำคัญนะคะอย่าวางค่ะให้ถือไว้ตลอดเลยนะคะ ถ้าจะให้สวยนะคะ เส้นกลางต้องไม่ห่างประมาณสองนิ้วนะคะ ถ้าห่างจากนั้นก็จะไม่ค่อยสวยเพราะว่าผมก็จะห้อยยาวนะคะ แต่ถ้าอยู่ในระหว่างสองนิ้วของเส้นกลางข้างหลังนะคะก็จะสวยงามค่ะ ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ ห้ามยกมือนะคะ ถ้ายกมือผมก็จะพองนะคะ พยายามเอามือแนบ แนบกับศีรษะลูกค้าไว้นะคะ ข้างไหนเป็นสองให้จับใส่อีกข้างหนึ่ง ข้างไหนเป็นสาม นะคะให้เหวี่ยงมาใส่นิ้วกลางค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ หวีก็ควรจะถือไว้นะคะ ยากไหมคะไม่ยากเลย ยิ่งทำก็ยิ่งเก่งนะคะ ยิ่งทำก็ยิ่งมีความชำนาญ ถ้าถึงท้ายทอยแล้ว ถ้าเราไม่จับหวีก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะ สลับค่ะ สลับซ้าย สลับขวา ไม่ยกมือนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ สลับจับไปเรื่อยๆนะคะ อันไหนเป็นสอง เส้นไหนเป็นสองก็ใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้ช่วยจับเส้นที่สาม อันไหนเป็นเส้นบนก็บิดมาใส่นิ้วกลางค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ใจเย็นๆ ยิ่งได้ฝึกมากเราก็จะยิ่งมีความชำนาญมากนะคะ สลับซ้ายสลับขวาจนหมดเลยนะคะ อันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายทอยแล้ว ค่ะ เราก็เตรียมยางไว้รัดได้เลย ความสวยงามก็จะมีมาให้เราเห็นนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ รัดยางค่ะ นี้เราก็มาแต่งทรงนะคะ สำเร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นเปียห้าเก็บทั้งสองข้างค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเปียห้าที่เราเก็บข้างเดียว หมายถึงเราทำเป็นเส้นเดี่ยวเส้นเดียวนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น หยิบสองข้างเก็บสองข้างนะคะ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ